สวัสดีจ้า และเราอยู่กับที่เดิมอีกแล้วนะคะ ที่ไหนคะลูก
ที่โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลสินแพทย์อีกแล้วใช่ไหมคะ
โรงพยาบาล
รอบนี้ Enya เป็นอะไรคะ ไมโครพลาสมาใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนพี่ไอมาเล่นกับ Enya
เดี๋ยวคอยดูว่าเราจะได้อยู่สักกี่วัน นี่เพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ Enya กินข้าวเรียบร้อยแล้วมื้อกลางวัน เป็นไรคะ นี่เป็นข้าวต้มปลาแล้ว Enya ก็กินหมดแล้ว หลังจากที่เมื่อวานไม่กินข้าวเลยใช่ไหมคะ น้องมีอาการตัวร้อน ไข้สูงมาก คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าเกิดลูกมีไข้สูงแบบ 38 39 40 ให้เราเช็ดตัวยังไงก็ไม่ลง ให้เรากินยาลดไข้สูงยังไงก็ไม่ลง เตรียมเลยค่ะว่าต้องมีเชื้อโรคแน่ๆในร่างกายเขา คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมพามาเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องให้น้องอยู่นาน Enya รู้ทันก็เลยยังไม่มีอาการไอนะคะ ถ้ามีอาการไอเมื่อไหร่คือ แม่แย่แน่นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสู้ เราจะต้องไม่ไอนะคะ Enya เข้าใจไหมคะ เราจะได้กลับบ้านเร็วๆนะคะ โอเค นะคะ วันนี้เป็นวันที่2ที่ Enya อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ นี่น้องเช็ดตัวแปรงฟันล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อคืนเป็นไง นอนสบายไหม หลับสนิทเลยใช่ไหมคะ แปลกมาก ตอนไม่ได้มาโรงพยาบาล ไข้ขึ้นสูงตลอดทั้งคืน กวนมามีทั้งคืน แต่มาโรงพยาบาลนะคะ หายค่ะ ได้น้ำเกลือขวดที่2แล้ว ตอนนี้น้ำเกลือขวดที่2แล้วนะ แล้วก็ได้ยาฆ่าเชื้อไป1ขวดแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องได้อีก1ขวด สาเหตุหลักของน้อง Enya นะคะ ก็คือน้อง Enya ไม่ค่อยกินน้ำที่โรงเรียน ใช่ไหมคะ คุณหมอบอกนะ โดนตรวจฉี่ไป พบว่ามีเชื้อนะคะ คือไม่ยอมกินน้ำ แล้วยังชอบอั้นฉี่ด้วย ไม่ยอมฉี่ ถ้าเกิดเขาเจอห้องน้ำที่ไม่สะอาดอย่างเงี้ย เขาจะไม่เข้าเลยค่ะ นะ เด็กๆจำเอาไว้นะ อย่านะคะ อย่าอั้นฉี่ แล้วก็ต้องกินน้ำทั้งวันให้เยอะๆด้วย คุณพ่อคุณแม่ให้น้ำไป1ขวดนี่ต้องกินให้หมดใช่ไหมคะ น้อง Enya นะ ต้องโดนคุณแม่นะ จัดการทุกรอบเลย
อี
ใช่ไหม กว่าจะกินจนเป็นแบบนี้นะคะ จำเอาไว้นะเด็กๆ ต้องยังไงคะ บอกเพื่อนๆสิ
ต้องดูแลตัวเองค่ะ
ใช่ ต้องดูแลตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรารออาหารเช้าแล้วเรากินข้าวเช้ากันนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
จะชมวิว
จะชมวิวตอนนี้ 7:30นะคะ
<laughs>
รออาหารมาอีกนะหิวยัง หิวเหรอ หิวมากไหม หิวมากด้วย โอเค เป็นไงคะกับข้าววันนี้ สมใจไหม ที่อยากกินเลยไหม
งนแย่
อยากกินอันไหนก่อน
อยากกินบรอกโคลี
อยากกินบรอกโคลีก่อนอุ้ยดูดิ อุ้ยอร่อยไหม อร่อยไหม ไม่อร่อยเหรอพี่เขาจะเสียใจไหม ไม่เสียใจเหรอ เอาหมูเทียมไหม กินกับข้าว กัดปากอยู่แล้วเหรอ อ่ะข้าวหน่อย
จะกินแต่พอบอกเรื่องเดียว
นี่ โอ้จะกินแต่บรอกโคลีเดียวไม่ได้หรอคะบรอกโคลีต้องกินเนื้อสัตว์ด้วย นี่มีไก่ด้วย ไก่กระเทียม ไก่กระเทียม นี่ดูมามิ งาม อร่อยเสมอเลยอ่ะ เนาะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวให้ยักษ์กินข้าวก่อนนะคะ มามีไปหามากิจกรรมในโรงพยาบาลนะห่างจากจอเลย จะได้ไม่ต้องดูทีวีไม่ต้องดูแท็บเล็ต
ตู้เย็น
<laughs> เราก็จะให้ลูกให้น้องนะมีกิจกรรมว่างๆค่ะนี่ เรียบร้อยนะมันแกะยากมากเลยค่ะปั๊มนี้ไม่มีอะไรให้แกะเลยแกะยากจริงนี่เอาออกก่อนปึ๊บ แล้วก็ เอาตรงนี้แกะ ปึ๊บ นี่ เทออกนะคะ โอ้ทั้งหมด24ชิ้นนะเอนญ่าทั้งหมด24ชิ้นเอนญ่าลองหงายดูก่อน หงายไว้แล้วลองดูรูปนี่เอนญ่ามองรูปไว้ มองรูปไว้นะคะ มองรูปไว้ว่าจะต่อยังไงให้เหมือนนี่ นะคะ หงายหงาย จึ๊บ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 มา ขั้นตอนแรกเราต้องอะไรก่อนหาขอบก่อน ขอบ
ขอบ
อันนี้ข้างบนนี่ข้างบน ข้างบน ข้างบนนี่อันนี้หาที่เป็นแบบนี้
เป็นเถาวัลย์
เป็นเถาวัลย์เถาวัลย์ตรงนี้เห็นไหมคะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นไหมคะเหมือนไหม นะ นี่ <laughs> ไงนี่ไงแล้วก็ต่อตรงไหนนะใช่ไหมอันนี้ ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวมีเริ่มให้นะยะหานะมีอะไรอีก นี่เปล่า
ใช่
ตรงไหนอ่ะอ๋ออันนี้มันอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า อยู่อีกฝั่งหนึ่งอันยาก อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่
นั่นนี้ล่ะ ใช่นี้เปล่า
เล็ก
นี่ไง นี่นี่นี่นั่นไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่ไหม ใช่ ต่อสิต่อได้ไหนต่อ ต่อสิ พอ นี่ไปตรงนี้ปุ๊บ Enya จะได้เห็นอะไร เห็นอะไรอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ ไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะเป็นข้างๆ อีกอันหนึ่ง
เอ้ย
เอ้ย อันไหน นี่หรือเปล่า
เอ๊ะ
ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน
เอ๊ะ
ไม่ใช่วะ และอันนี้อ่ะ ใช่นี่ป่ะ ไม่ใช่ แปลว่ายังไม่ใช่นะคะ อ่ะ เราหาใหม่ เราหาใหม่เร็ว
หรือเปล่า
หาใหม่ หาใหม่ เออ ใช่ไหมปะ ใช่ไหม ใช่ไหม เอ้ย เราหานะ
อืม
อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ จะต้องเป็นอีกอันหนึ่งนะ
อาจจะเป็นขอบ
ขอบขอบ แล้วช่วยหม่ามีหาหน่อยเร็ว ขอบขอบ
ขอบสองฝั่งอันเนี้ย
ไม่ใช่ อันเนี้ย ตรงนี้หรือเปล่า นี่ผมเจออีกอันหนึ่งแล้วนะ
นี่ไงขอบสองฝั่ง
นี่ Enya ใช่ไหม Enya วางสิ Enya ลองวางตรงนี้สิ ใช่ไหมคะ อุ้ย ใช่จริงด้วย อึ๊บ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  มือเดียวอาจจะไม่ถนัดเนาะ ช่วยกัน นี่ ใช่ค่ะ
เอ๊ะได้ถึง
อันไหนต่อคะ อันไหนต่อคะ โอ้โห เก่งอะ เริ่มเก่งแล้ว โอ้โห
ได้ลูกใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เนาะ ว้าว ไหนต่อ เอาข้างๆก่อน เราค่อยไปหาข้างใน
เอาตานกฮูกตานกฮูก
ตานกฮูก ตานกฮูกอยู่ไหน อุ้ย มามีเหมือนเห็นตานกฮูกแล้วนะ ตาโต ใช่ไหมคะ ใช่ไหม อุ้ยใช่ อุ้ยเก่ง นี่
สุดท้าย
มีสองชิ้นมีสองชิ้นลองมองสิ เฮ้ยถูกด้วย หันไม่หันไม่หันไม่หันให้ถูกหันให้ถูกหันตาให้ถูกหันตาให้ถูก อึ๊บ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  เฮ้ยเอ็นยาเก่งมากเลย
ตบมือ
เอ็นยาเก่งมากเลยภูมิใจไหมคะ ยากขึ้น
Enya ไม่ได้ดูอันนี้เลย
เก่งมากค่ะ แบบนี้สิคุ้มหน่อยใช่ไหม100 กว่าบาทเองค่ะ นี่100 กว่าบาทนะข้างล่าง
อันนี้
เราสามารถหาอะไรให้เขาได้เสริมทักษะด้วยให้เขาคิดเนาะคิดวิเคราะห์ใช่ไหมคะลูกแล้วก็ใช้เวลาว่างด้วยเนาะดีกว่าติดจอ นี่ค่อยคุ้มหน่อยลูกเดี๋ยวเราหาอะไรมาเล่นต่อ <laughs> ใครมาสินแพทย์
เอ็นยา อ
หาของเล่นไว้เลยนะคะ
ยากเอาอันนี้อีกอะ
เราจะเล่นใหม่เหรอคะโอ้ภูมิใจในตัวเองไหมบอกว่ามีก่อน
เอาเล่นใหม่ก็ต้องรื้อสิใช่ไหม
โอเค
เอายกชูยกชูได้ไหม
ชก ไม่ได้อะน่าจะหลุดมั้งเพราะมันต้องเป็นเฟรม
ยกชูได้ไหม ได้ยกดีๆ ยกดีๆยกแบบนี้ฟึบ
นี่เห็นไหม อะหลุดจริงหลุดจริงๆ
ฟึบอ้าวชูหน่อย อ้าวโผล่หน้ามา
จะโผล่หน้ายังไงล่ะมันใหญ่มาก
จ้าเอ๋
เก่งมาก พอค่ะ น้องๆดูนะคะ คนอะไรเอ่ยกับหมดแต่ข้าวไม่หมดนะคะ กินแต่กับใช่ไหมลูก ไม่ใช่เหรอ ดูดิไข่เจียวก็หมดละ แต่ข้าว
ยังไม่
เหลือหน่อยนึง แต่ในนี้หมดแล้วนะ ในชามหมดแล้วนะ
ยังไม่หมดเลยอ่ะ
ล่องหนเหรอคะ <laughs> สรุปวันนี้จะกินข้าวหมดไหม กินกับหมดก็ยังดีใช่ไหมคะโอเคโอเค ขอให้แข็งแรงก็พอค่ะกินไปเลยลูกกินผักให้หมดด้วย
กินเลย
นี่ผักเหลือแค่นี้แล้ว โอเค